รีวิว สาม ครั้งนี้เราจะมารีวิวเคสที่เป็นขอบสีซึ่งเป็นตัวที่ยอดนิยมที่สุด แต่ว่าตัวนี้มันจะมีความพิเศษ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ต่อยอดจากตัวเก่าจะบ่เพียงแต่ว่าเป็นขอบสีอย่างเดียว ตัวนี้นอกจากจะเป็นขอบสีแล้ว มันยังสามารถเป็นตัวกันกระแทกนะซึ่งตัวนี้มันจะได้อัปเกรดจากรุ่นก่อนก็คือ มันจะมีตัวซับแฮงกระแทก เวลาเฮาเฮ็ดโทรศัพท์ตกปึ้มจังซี่ มันสิซอยป้องกันโทรศัพท์เฮาได้ดีกว่าพวกเคสขอบสีทั่วไป แล้วมันจะเป็นแบบไหนนั้นเดี๋ยวเฮามาเบิ่งนำกันเลย ซึ่งตัวนี้ในการดีไซน์ของมันก็จะเป็นเคสสีที่เรียบง่ายต่อยอดจากตัวเก่า เพราะว่าตัวนี้ก็คือจุดความพิเศษที่แตกต่างจากตัวเก่ามันซึ่งทั้งๆนี่มันจะบ่แม่นกระจกแก้ว แต่ว่ามันสิเป็นแผ่นพลาสติก ซึ่งตัวนี้เวลาตกมันก็สิบ่แตกง่ายคือกระจกแก้วทั่วไป แล้วทั้งตัวรอบตัวขามันก็จะเป็นสีที่แตกต่างกัน ซึ่งมันนี่ซิดจะมารีวิวอยู่ประมาณสี่สีให้เบิ่งแล้วมาเบิ่งสีเขียวที่ยอดนิยมนี่เลย ซึ่งตัวนี้เนาะเจ้าทุกคนจะเห็นว่ามันสิมีขอบสีเขียวและก็สีส้มปนกัน สีส้มตัวนี้แหละมันจะเป็นตัวที่สปริง เวลาเฮาเฮ็ดโทรศัพท์ตกตัวสีส้มนี่มันสิคอยคลึงโทรศัพท์เฮาได้นำซึ่งสีส้มนี่มันจะแยกอีกเป็นเนื้อหนึ่งเพื่อรับแฮงกระซับของโทรศัพท์เฮาได้นำสามารถแยกเนื้อแกะออกมาได้เลยจังซี่สีส้มตัวนี้มันก็จะเฮ็ดออกมายื่นออกจากตัวเคสหน่อยหนึง เวลาเฮาเฮ็ดโทรศัพท์ตกสีส้มตัวนี้แหละมันสิซอยคลึงโทรศัพท์เฮารับโทรศัพท์เฮานำเพื่อรับแฮงกระแทกจากความแห้งของโทรศัพท์เฮาและตัวนี้จะมีอยู่สี่สีที่ซิดได้นำมารีวิวในมื้อนี้ ซึ่งสีทำอิฐที่ซิดได้มารีวิวนี่ก็จะเป็นเคสสีขอบเขียว แต่ว่ามีสีส้มแฮงซับสีส้มส่วนตัวที่สองนี่ก็จะเป็นสีดำตัวหับแฮงกันกระแทกก็จะเป็นสีแดงตัวนี้เป็นขอบที่สวยงามแฮงแล้วแกะให้เบิ่งด้วยนี่แกะใสแล้วแล้วก็จะมีสีนี่จะเป็นสีเขียวแก่สีเขียวแก่ขอบส้มแล้วก็จะมีสีทะเลสีทะเลขอบส่วนแล้วสีจะมาใส่โทรศัพท์ให้เบิ่งด้วยว่า ถ้าเราใส่โทรศัพท์แล้วมันสีงามแบบไหนนี่ได้แกะตัวนี้มาแล้วใส่กับ iPhone เจ็ด Plus นี่สวยงามเลยสำหรับใครที่มาเคสไซส์อยู่แล้วตัวนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกทางหนึ่งในการใส่เพราะว่าบางคนแบบว่าเขาจะเอามาแบบติงเกาหลีหรือว่ามักหูปละล่าเนี่ยต่างๆเขาสามารถเอาหูปมาใส่ได้หรือว่าใส่หูปกับแฟนก็ได้หมองนี้เอาเงินเมียนก็ได้ใส่หมองนี้เลย เวลาเขาเฮ็ดโทรศัพท์ตกจังซี่พวกมุมต่างๆ มันสิซอยการกระแทกโทรศัพท์เฮาได้นำประมาณแบบนี้ มันจะซอยแซงครับ แล้วก็เวลาเขาใส่เคสตัวนี้แล้ว มุมตัวต่างๆหมองนี้มันจะกลายขอบหน้าจอเขาขึ้นมา เพราะว่าหยังก็เพราะว่าเวลาเฮ็ดโทรศัพท์ตกปึ๊บจังซี่มุมตัวนี้แหละมันสิซอยป้องกันโทรศัพท์เฮาแล้วก็เป็นดีไซน์ที่ทันสมัยสวยงามเรียบหรู สำหรับใครเนาะที่ว่าสนใจอยากจะได้เคสตัวนี้ ทุกคนสามารถมาเลือกเบิ่งอยู่หานเคสปากเซได้แล้ว เพราะว่ามีวางจำหน่ายแล้ว สำหรับคลิปนี้ อี พี สาม แล้วซิดเคสปากเซขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้า อี พี สี่ บ๊ายบาย